แล้วก็วันนั้น นั่นก็คือฉากของเรื่อง ปมรักในบึงลึกนะครับ ก็ ภาษาอังกฤษนี่ ลองไป search แปลมาแล้วนะครับเขามันคล้ายๆกับ เป็น ในสื่อความหมายว่าเออ ลูกไปซ่อนตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับไปหลบนะครับก็ไม่ได้มี ไม่ได้ spoil อะไรนะครับก็ไปไปดูมาครับก็ เพิ่งไปดูรอบพิเศษมานะครับ ก็ ส่วนตัวนะครับโปสเตอร์มันดู เอ่อออกโทนทึมๆนะครับแล้วก็ นั่นก็เป็น ตัวนางเอกนะครับที่ ล่องเรืออยู่นะครับฉากก็คล้ายๆกับว่าอยู่ใน เขตชุ่มน้ำทุ่งน้ำเลยนะครับนางเอกก็เป็น คนที่เอ่อ อยู่ตามลำพังนะครับใช้ชีวิตแบบคนนอกนะครับคนในเมืองก็จะมองว่าเป็นพวกอะไร ลึกลับอะไรเงี้ยใช้ชีวิต คนเดียวอะไรเงี้ยก็จะได้ ดูฉาก ซุบซิบซุบซิบของ คน บ้านนอกคนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า หญิงสาวนางเอกนี่ก็หน้าตา สะสวยนะครับขี้อายนะครับแล้วก็ อยู่ธรรมชาติแล้วก็มีมีพรสวรรค์นะครับมีพรสวรรค์ทางด้าน ธรรมชาตินะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ เพิ่งจะได้เห็นฉาก เต็มๆอย่างนี้นะครับมันก็ดูดูคล้ายๆเป็นเหมือนเหมือนหนังสือเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้นะครับก็ สูงกว่าตัวผมเอง ฉากก็ ฉากตัวนี้ก็สูงก็สองเมตรได้นะครับเป็นเป็นหนังสือที่ขายดีมากนะครับ ในปีนั้นนี่ขึ้นชาร์ต ขึ้นชาร์ตเกือบปีนะฮะ แล้วก็ดูดูแล้วก็จะ บอกบอกเลยควรควรมาดูครับผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนังหนังมันดีมันก็ปากต่อปากเองฮะ ก็มันเลยทำให้ให้ไม่ได้เห็น หน้านางเอกเต็มๆเนี่ยว่าเอาครึ่งหน้าด้านล่างครับถ้า อยากเห็นหน้านางเอกเนี่ยก็ต้อง ไปดูในเรือนะครับ ในเรือนะครับนางเอกนางเอกคนอังกฤษนะครับ แนะนำต้องต้องดูให้จบถึงตอนท้ายนะครับว่ามันจะเฉลยอะไรบางอย่างออกมานะครับ ไม่ขอสปอยครับ